มาถึงคิวแอปกู้เงินออนไลน์กันบ้างที่นิยมฮอตฮิตในยุคนี้กันอีกตัวหนึ่ง ค่อนข้างจะเปิดโอกาสกับคนที่ด้อยโอกาสแล้วก็ขาดการกู้เงินที่สำเร็จ จริงๆมันก็มีข้อดีแล้วก็ใครๆก็ชอบในเรื่องของความที่มันไม่เข้มงวดในเรื่องของเอกสาร และไม่เช็คแบ็คลิสต์บูโรด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง ความง่ายก็มาเป็นอันดับสองแล้วก็ความรวดเร็วนั้นก็มาเป็นอันดับสามซึ่งไม่ใช่เงินกู้นอกระบบอย่างแน่นอน ถูกกฎหมายบ้านเมืองเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปจาก Official Store คุณก็ทำการลงทะเบียนกรอกข้อมูลกันนิดหน่อยแล้วก็รอการอนุมัติภายใน ห้า นาที จากนั้นก็รับเงินภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ใครว่ารอนานก็ผ่านก่อนเลยก็ได้ คิวนี้ก็จะเป็นของแอปพลิเคชันกู้เงินที่เขาร้องขอเฉพาะผู้ที่มีรายได้ประจำและอาชีพอิสระ ที่มีอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปี มีถิ่นที่อยู่แน่นอนติดต่อได้สะดวก รวมทั้งควรจะมีบัญชี Facebook ก็ดีนะ โดยจะได้รับเป็นสินเชื่อประเภท Pico Finance ที่มีอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จนถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่าดอกแพงอยู่นะ แล้วก็ไม่มีการคิดค่าบริการใดๆก็เท่ากับว่า ทุกคนที่ผ่านการอนุมัติจะได้รับเงินเต็มจำนวน วงเงินพิโกอยู่ที่สูงสุด ห้าหมื่น บาท ก็ให้กู้ตามความสามารถในการชำระคืน และกู้ตามความจำเป็น ซึ่งเขาเองก็เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายก็จริงนะ แต่ว่าก็มีระยะเวลาในการผ่อนแสนสั้น แค่ภายใน สิบห้า วัน สมมุติยืม ห้าหมื่น เนี่ยต้องส่งคืน สิบห้า วัน ถามว่าคุณจะไหวหรือ บางทีเนี่ยคุณก็อาจได้ไม่ถึง ห้าหมื่น กันหรอก เพราะว่าแต่ก่อนนะเขายังพอมีเวลาให้ถึง สอง เดือน แต่นั่นก็สำหรับวงเงินแค่ ห้าร้อย บาท แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังพอมีแบบนี้นะ แต่จะเน้นเฉพาะคนใหม่ๆ เขาจะทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาจะเทสความสามารถแล้วก็เก็บคะแนนประวัติที่ดีของคุณซะก่อน แล้วจึงจะเพิ่มวงเงินให้ตามมา เอกสารก็ไม่ได้เยอะนะ เตรียมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารแสดงรายได้ หากใครไม่ได้มีสลิปเงินเดือน คุณก็ส่งเป็นหลักฐานการโอนเงินค่าจ้างจากนายจ้างมาแทนก็ได้ แล้วก็อย่าลืมสำเนาสมุดบัญชีธนาคาร คนใหม่ๆ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มกู้ อันนี้ต้องส่งเอกสารเยอะหน่อยนะ ส่วนคนเก่าเนี่ยไม่ต้องส่งเอกสารใดๆแล้ว การสมัครครั้งแรกของคุณแล้วมันไม่ผ่านการอนุมัติ คุณสามารถทดลองสมัครได้อีกครั้งหลังจาก หกสิบ วันไปแล้ว ส่วนเรื่องเอกสารก็อยากให้ระวังนิดนึงนะ ระวังมันต้องมีความชัดเจนมากๆจริงๆ ซึ่งคุณก็น่าจะสนใจตัวนี้นะ เป็นแอปพลิเคชัน Walti นี่แหละ ที่เขาเองก็ไม่ได้มีแค่เงินกู้หากแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเช่าซื้อสินค้าที่มีมูลค่าสูงเนี่ย ที่เป็นสินค้ารักโลกเขาก็มีนะ อย่างเช่นโซลาร์เซลล์ยานยนต์ไฟฟ้า ตัวนี้เนี่ยจะให้วงเงินสูงสุดคือ สี่หมื่น บาท จากนั้น Walti คุณจะกู้เงิน คุณจะเช่าซื้อ ทำได้เองผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ แล้วก็ทำได้เลยทันทีหลังจากที่ดาวน์โหลด คุณก็สอบถามหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็ติดต่อไปได้ตามช่องทางเหล่านี้ตามที่คุณสะดวกได้เลยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ